สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเอิร์ธถามไม่ใช่สิมันต้องตั้งชื่อแบบให้มันตามเกมนะฮะ จะเป็นชื่ออะไรดี อ๋อชื่อนี้ดีกว่าสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะเอิร์ธตี้ไทม์นะฮะไม่ใช่แหละ อ้าวเต้นมีโบกไม้โบกมือเฮ้ย เอาดิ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 เราเต้นบ้าง ไอ้นี่ให้ยู มันบอกว่าอะไรเจ๋งสุดๆแหมไม่ต้องชมพี่น้อง ไปเข้าบ้าน โหลด อ่านหนังสืออ่านหนังสือนะฮะเป็น ไดอารี่ของตัวเองนี่นะ นั่งโต๊ะดินั่งได้ปะ ดูนะฮะเวลานั่งโต๊ะขึ้นไปยืนบนโต๊ะแล้วให้นั่งไอ้บ้า เราไปทำได้ไหมเนี่ย <laughs> เผื่อเราขึ้นรถเมล์อย่างเงี้ยจะไปนั่งโต๊ะนี่คือเหยียบขึ้นเลย โอเคนอนได้ไหมนอนก็ได้นะตอนนี้ก็มีทั้งหมดอยู่ 7,000 อะไรเนี่ยอ๋อที่ซื้อไม่ซื้อฮะ ยังเล่นอยู่นี้ยังจะหลับอีกง่วงยังไงง่วงก็ไปนอนไป ให้นอนแป๊บนึง ติ้ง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 พอ ออกไปดูข้างนอกบ้าง ไป แน่แน่ออกมามีโบกไม้โบกมือด้วยนะฮะ อะไรนี่เพื่อนอะไร เอาแล้วเขาเป็นใครมาจากไหนแล้วนี่คืออะไร แนะนำมีแนะนำด้วย เชิญยังไงเชิญใคร ถ้าเชิญก็ได้1,000เหรอ อ๋อเชิญได้ 1,000 เพชรนะฮะ แน่โบกไม้โบกมืออีกแล้ว แล้วยังไงตัวนี้คืออะไร อ๋อ แล้วอันนี้เราเพิ่มเติม โปรไฟล์ไหนดูโปรไฟล์ดิ โปรไฟล์ ก็ แม่งผมพยายามแต่งตัวไม่ให้เหมือนตัวเองแล้วนะฮะแม่งได้แค่นี้นะฮะ ดูเสื้อผ้าดิ เสื้อผ้าพี่นี่ไม่มีอะไรเลยยง ปรับให้เข้ากับ อารมณ์คุณสิ โอ้ยนี่แหละอารมณ์เบิกบานฮะ พี่นี่อารมณ์เบิกบานเลยน้อง แน่ออกมาทีไรแม่งเสาร์นี้แม่ง ขอเบอร์หน่อยฮะ เอา ส่งหัวใจในรูปโปรไฟล์ งั้นส่งยังไงอ่ะ ส่งอย่างนี้เหรอ ส่งไง ส่งยังไงอ่ะอ๋อส่งให้แล้วนะ อย่าทวงนะทีหลังอ่ะ ไหนมาดูนี่ดิ ไม่มีอะไร แล้วแชทเชิร์ตมันแชทกันตรงเอานี่ไงแชท ไหนมาดู นะคุณไม่มีข้อแล้วจะแชทได้ยังไงวะเนี่ย กลับเถอะ เพื่อนเราต้องเพิ่มเพื่อนก่อนใช่ไหมเนี่ย ใครเล่นเกมนี้ก็แอดมาหาผมได้นะฮะตอนนี้ผมไม่มีเพื่อนเลยเนี่ยดูครับเนี่ย ไม่มีเพื่อนเลยอันนี้คืออะไรแอดเพื่อนเหรอไม่แอดครับไม่รู้จักนะฮะ ก็สำหรับใครดูคลิปนี้แม่งเล่นเกมนี้พอดีแม่งแอดมาหากูด้วยนะฮะ ก็คือ <laughs> ไม่รู้ผมจะเล่นยังไงผมเล่นไม่เป็นเขาบอกว่ามันแชทได้ผมยังไม่มี ไม่ได้จะเข้าช็อป โหลด generate เอาหลับเฉยไอ้บ้า ลุกลุกลุก อัดคลิปอยู่ยังจะกล้ามานอนหลับอีกเหรอ โอเค อย่าลืมแอดมานะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านผู้ทั้งลงทั้งหลายใครที่เล่นเกมนี้นะนี่แหละชื่อนี้แหละครับ น่าจะมีชื่อเดียวในเกมนี้ละมั้ง EarthTime Sweetty นะฮะ แต่ ไม่ช่างมาเหอะ เอาละครับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะและอย่าลืมแอดมาคุยกันนะฮะสวัสดีครับ